มาดูเรื่องของการพัฒนาด้านการศึกษากันบ้างนะครับ ล่าสุดทางด้านของวิทยาลัยอาชีวศึกษาครับได้มีการจับมือกับภาคเอกชนนะครับในการร่วมกันพัฒนาด้านการศึกษาวิชาชีพให้กับน้องๆนั่นเองครับ นายนรศักดิ์สุขสมบูรณ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตครับได้เป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ ระหว่างวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตและบริษัทภาคบริการภาคพื้นท่าอากาศยานไทยจำกัดครับโดยมีดร.วิทยาเกตชูผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตนายสิริวัฒน์โตวชิรกุลผู้จัดการใหญ่บริษัทบริการภาคพื้นท่าอากาศยานไทยจำกัดและก็ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับได้ร่วมกันลงนาม MOU นะครับว่าด้วยความร่วมมือทางวิชาการโครงการพัฒนาหลักสูตรเพื่อเพิ่มพูนศักยภาพพัฒนาการศึกษาและการฝึกอาชีพและรวมไปถึงการเข้าร่วมกับสายงานธุรกิจการบินด้วยครับ
โดยการลงนามดังกล่าวนะคะ ก็เพื่อเป็นการร่วมกันดำเนินการในการจัดทำและพัฒนาหลักสูตรการศึกษา ด้านความรู้ที่เกี่ยวกับบริษัทท่าอากาศยานและอุตสาหกรรมบริการร่วมกัน ช่วยเสริมสร้างทักษะและพัฒนาศักยภาพของนักเรียนนักศึกษาค่ะ ให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม เป็นการเปิดโอกาสให้กับนักเรียนนักศึกษาของสถาบันการศึกษาได้นำความรู้และความสามารถ จากหลักวิชาการมาใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ โดยผ่านการฝึกงานจากที่บริษัทนะคะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นการส่งเสริมแล้วก็เป็นการเตรียมความพร้อมให้กับนักศึกษาให้มีศักยภาพมากยิ่งขึ้นสำหรับสายงานการบริการภาคพื้นท่าอากาศยานค่ะ